คำมันออกมันก็ออกเลยล่ะเลขพอนะ
ครับผม
คำมันออกมันก็ออกเลยล่ะเลขพอนะ
ครับผม
เฮ็ดจังไดก็ได้อยู่ เนี่ย
สาธุสาธุ
อาสิซอยเหลือลูกเต้าเหล่าหลานได้อีกจักงวด
ห้างวด
อีกห้างวด
เด้อนะครับ FC
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ก็เพื่อจงขอนิมนต์ให้ท่านนำเข้ามา น่าสู่ในดวงใจและดวงใจในพระสัมมาสัมพุทโธ ข้าพว่าสิเป็นพร้อมทั้งคุณครูบาอาจารย์ก็ดี ถ้าว่าลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าผู้ข้าเองเฮ็ดหยังลงไป ขอให้ผู้ข้าได้ฮู้แจ้งเป็นจริง ที่ผู้ข้ามาเมื่อนี้ก็คือสิเป็นเที่ยวที่สองที่สามไปแล้วได้อีพอ อยากมาขอพึ่งบุญบารมี ผู้ที่มีหูเจ้าตาทิพย์ผู้ที่มีฤทธิ์มีเดชก็ดี มีสิ่งใดที่ซอยเหลือลูกเต้าเหล่าหลานมีสิ่งใดที่มันสิดิบดิบดีดี ซอยเหลือให้ลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นได้ไปกินไปใส่ได้ไปจับจ่ายใส่สอยในครอบครัวเมืองอีพอ ซอยเหลือเพื่อนมนุษย์มานานำกัน บ่ว่าสิเป็น ทางด้านหนี้สินก็แห่งตะหลายบาทหลายสตางค์พอสมควรเด้ สอนำหลายๆพ่อขอให้ซอยเหลือ ลูกเต้าเหล่าหลานขอให้เพิ่นได้ไป ลงไฮ่ลงนาให้ไปซื้อหวานซื้อยาอีพ่อ ที่ผู้ข้าเองมามื้อนี้ผู้ข้าก็มาขอนำเด้มาด้วยความดี บ่ว่าแต่สิอยู่ไกลก็ดีอยู่ไกลก็ดีอยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดี จงขออัญเชิญ ให้เข้ามา ได้รับรู้รับทราบร่วมกันว่าลูกเต้าเหล่าหลาน เพิ่นได้มาเฮ็ดมาสร้าง ได้มาซอย เฮ็ดซอยหาก็ให้มามีสิ่งใดที่ตอบแทนลูกเต้าเหล่าหลานก็ขอให้เบิ่งให้มันคักๆอีพอเอาของดีๆของเด็ดๆที่ลูกเต้าเหล่าหลานจะได้ เข้ามาใส่บ้านใส่เฮือน สิซอยเหลือลูกเต้าเหล่าหลานในอีกจักงวด
ห้างวด
อีกห้างวด
เด้อนะครับ FC
อีกห้างวดนะครับผม
สาธุ
ห้างวดนะครับผมสาธุสาธุครับ
อาจารย์แม่คนบ่ทันได้เว้านะครับ ก็เลย ครับ
อีกห้างวดนะครับอีกห้างวดก็งวดที่สามเนาะ งวดที่สามครับสองงวดที่ผ่านมาก็คือ สามตัว หมอน
จริงบางอีพอ
ตรงๆเด้อ
อิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะขอเลขยันเลขรางวัลที่หนึ่งเราจงบันดาลในจักขุทวารมโนทวารนะหานิเก
อ้าวบ่ได้
เหรียญ ไหนเนาะนี่เนาะ
ดีนี่ผู้ข้าก็ได้ฮู้แจ้งเป็นจริงอีพ่อ ผู้ข้าขอนำหลายๆพ่อ ถ้าหากว่าญาพ่อก็ดี ได้ว่าปากรับคำกับลูกเต้าเหล่าหลานไว้ว่าสิให้เพิ่น 5-6 งวดเนาะ ที่นี่ผู้ข้าเองก็สิได้รับปากคือกัน ให้มันเป็นจริงขึ้นมาผู้ข้าก็บ่ได้ถิ่มได้ปา ผู้ข้าก็สิมาเยี่ยมยามถามข่าว ถึงที่ค่ำที่มืดผู้ข้าเองก็ดันด้นมาฮอดมาถึง บ่ว่าแต่สิเป็นดึกๆดื่นๆ ผู้ข้าก็สิมาเยี่ยมยามถามข่าวอีพ่อ บ่ถิ่มบ่ปาเด้ ขอนำหลายๆเบิ่ง ที่มามื้อนี้ก็ผู้ข้าเองมาด้วยความดี มาขอได้อีพ่อ บ่ได้มาข่มเหงเต็งร้าย บ่ได้มาลบหลู่แม้แต่อย่างใด เบิ่งให้มันดีๆ ซะก่อนอีพ่อ ถ้าหากว่าพร้อมทั้งเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีก็ดี พร้อมทั้งเจ้าพ่อก็ดี บ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งบุญญาบารมีของครูบาอาจารย์ก็ดี ถ้าหากว่ามันสิเป็นจริงตัวนี้ขึ้นมา ก็ผู้ข้าเองก็ขอความดีใจ ขอให้มันเป็นจริง
นี่นะ
หก
ครับ
หกมาแล้วครับ
หกมาแล้วนะครับผมหกมาแล้ว
มาแล้ว
4 6 4นะครับ
6 4
6 4แล้วนะครับผม
3
3
6 4
4 3
4นะครับผม
6 4 3นะครับช่วยกันพิมพ์เด้อ
6 4 3นะครับผมท่านผู้ชมนะครับผม
นะครับ6 4 3จำโดยสาธุสาธุเด้อรอสองตัวนะครับ น้อยหน่อยเบิ่งไป เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
2ครับ
2 2ครับ
1 2
2 1
2 1ครับ
ลาง
ลาง จะได้ขอดใส่ธงอีกคือเก่าบ่เนาะปู่จะได้ขอดใส่ธงอีกบ่เนาะ
2 1ล่าง
2 1ล่างเด้อ
กุยกุย
ใส่
กุยกุยมัดมัดไว้ แบกไปแบก แบกมือเงื่อนบ่หรือแบกไปทางไหนนอนนี่เนาะ
อะไรทุกคนเด้อสาธุสาธุ
ข้าพเจ้าขอนิมนต์ท่านนำเข้ามา สู่ในดวงจิตและดวงใจในพระสัมมาสัมพุทโธ ที่นี่ผู้ข้าเองก็ยังของอกของใจพออยากขอให้ เว้าดังๆให้ผู้ข้าได้หูแจ้งเป็นจริงขึ้นมาเบิ่ง
เด้อว่าดังๆนะครับ
ดังเลยครับ
โอ้ยของแห้งตกต่ำบาท
ฟังให้ดีเด้อลูกเด้อ
ครับผม
ฟังให้ดี งวดนี่เพิ่นบอกว่าเฮ็ดจังไดถ้าผู้ใดหนีจากบริเวณหม่องนี้เฮ็ดจังไดหมู่เจ้าก็บ่ได้กิน
ครับผม
เบิ่งให้มันดีๆได้ลูก เลขบ่ได้หนีไปไสบ่ได้ออกไปไสบ่ได้ไกลห่างหมู่เจ้า ป่วนเปลี่ยนวนเวียนอยู่เลาะหมู่เจ้านี่เอง อยู่ในสถานที่หม่องนี้เด้อ บ่ได้หนีไปไสดอกลูกบ่ได้หนีไปไส ฟังให้ดีเด้อเพิ่นบอกว่าเลขงวดเนี่ย6กับ4มา6 4 3ลูก6 4 3เข้าใจบ่ เข้าใจเนาะ เฮ็ดจังไดก็ได้ลูกเฮ็ดจังไดก็ได้
ครับผม
เด้อ
ครับ
ที่จะได้คะแนน
ล่างเพิ่นบอกว่านี่
2
ผม
1
ครับ
2 1นะครับ6 4 3 2 1เด้อครับ
6 4 3 2 1ครับ
เพิ่นบอกวางสิได้ลูกเด้อ ฟังเอาให้ดีบ่ว่าสิเป็นพร้อมถึงเจ้าพ่อก็ดีเจ้าที่เจ้าทางแม่นางธรณีก็ดี เพิ่นบอกว่าหม่องใดก็เฮ็ดเล่นๆหัวๆเนาะ ที่นี่เพิ่นบอกว่าย่าพ่อองค์ดำ เพิ่นสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาเกี่ยวโค้งเข้ามาไว้เบิดแล้วเราลูกเลขเบอร์ นะ ถ้าบ่เอาหม่องนี้ก็คือบ่ได้ ถ้าเอายันให้สถานที่หม่องนี้เฮ็ดก็จังไดก็ได้ ขึ้นง่อยหัว ผู้ที่ปกปักรักษาดูแลก็ได้สร้างจรวดเฮ็ดจังไดก็ได้ เด้อผู้เป็นเจ้าของสถานที่เนาะ เบิ่งเบิ่งแนมแนมกันเอาเด้อซอยเหลือญาติพี่น้องไป ที่นี่เพิ่นบอกว่าก็คือสิบ่มีหยังมากมายเนาะก็คงสิจำได้นะเข้าอกเข้าใจเด้อ ฟังให้ดีเลข3ตัวบนเพิ่นบอกว่า643
43
หน้าล่างเพิ่นก็ให้หมู่เจ้าไป
2 1
ครับ 21
หน้า3ตัวบนเข้าใจบ่
6
6
6ครับผม
4 3 6 4 3กับ2 1กวดมากกวดมากนะครับเอามาหุ้มกันไว้
โก้ยใส่
ใส่กระเป๋าแล้ว
ขอวิธีเรียบร้อยนะครับ
มัดไว้
มัดไว้แล้วครับ
แบก แบก
สาธุสาธุ สาธุสาธุ
ฟัง ไม่ในปกข้อเสือ
50
50
นะครับเพื่อมา
เลขจากเมืองบาดาลมาอีกตัวหนึ่งครับ
มาจากเมืองบาดาลเลย มาหมองมือมาหมองเที่ยง
เลขจากเมืองบาดาล
มาหอดครับผม
ก็จะมาฮอด
สดๆร้อนๆครับ
50มาจากเมืองบาดาล
643แล้วก็21แล้วก็50เด้อ
เดี๋ยวแอดจะ
อ่ะมันก่อนนะ
สรุปตัวเลขให้เนาะกับคุณผู้ชมแป๊บหนึ่งเนาะ เป็น
ถ้าถูกเป็นลักษณะนี้
เป็นเลข
จังไดก็ได้ครับ
โอ้
เพราะว่ามันถอด
มันขอดเนาะทูบขอด
เพราะว่ามันถอดไว้แล้ว
ครับผม
งานมันดี
นะครับแคปไปเลย
เบิ่งนั่นล่ะลักษณะมันเป็นเลขศูนย์ถ้าแบบนี้มันก็คือถอดโชคถอด ลาภให้
สาธุ
หรือว่ากสิแปลเป็นเลขเป็นเบอร์ก็ให้ถามสร้างจรวดเด้อ ทีนี้ก็คือสิเข้าใจเนาะ
สาธุสาธุนะครับ
มอบอันนั้นให้เพิ่นซะนี่เอานี่เด้อลืมบ่ให้เพิ่นตัวลืมจุดเสียงโชค
คนไปคนมันสิหลายตัว
ก็ยาวหลายหลายพอเนาะ
ครับ
ที่นี่มื้อนี้ ครับที่พอมาก็คือมาขอน้ำเพิ่นเนาะ
ครับผม
บ่ได้ว่ามาให้ด้วยใจเจ้าของเอง
2150
คือขอน้ำเพิ่นมื้อนี้เพิ่นก็ได้ให้บันดลบันดาลให้เฮาได้ฮู้ได้เห็นจำนั่นเอง
ครับ
เออ
ครับผม
มีน้อยเฮาก็เล่นไปตามน้อย
ครับ
คือพอเองพอบ่ได้พันท่องเนี่ย
ครับ
งวดดังเข้าสองโตสามโตบนพอกับบ่เคยพันท่อง
พ่อเลขมาสุดท้ายเมื่อกี้50มันมาจังไดพ่อตอนที่พ่อทำพิธีเมื่อกี้ครับ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นหลงมันมีหมู่พวกเพิ่นเอาขึ้นมาให้
อ๋อ
แต่มาจะใช้พอกับบ่ฮู้เลย
เป็นมาน้ำกวนบ่ครับ
เพราะว่าเพิ่นบอกว่ามันขึ้นมาจากทางใต้บาดาล
อื
เอาขึ้นมาให้
ม ครับ
มันเป็นเลขตัวเดียว
ครับผม
เขาบอกว่าอาจจะเป็นเลขล่าง
อืมเป็นเลขล่าง
ของหมู่พวกเพิ่น
ครับผมปู่พญานาคเพิ่นนี่บ่ครับ
กาสิแม่น
อืม
แม่นเพิ่นสิมาซอยเหลือกัน
ครับผม
เบิ่ง
ครับคือเพิ่นมาสมทบตัวสุดท้ายคือ50เนาะครับเนาะ
หมู่เพิ่น
ครับผม
ตัวสุดท้าย
ครับผม ครับผม
ก็บ่ได้หลายบ่ได้นักได้หนาเนาะ
ครับผม
สามตัวบนสองตัวล่างแค่นั้นเองเด้อ
ผมครับผม
พิจารณาเอา
ครับ
คือพอกันให้ขอเพิ่น
ครับ
เพิ่นก็บันดลบันดาลให้ฮู้ให้เห็นได้ส่ำนั้นเนาะ
ครับผม
มักก็ซื้อบ่มักก็บ่เป็นหยัง
ครับผม
เด้อ
ครับผม
มีเท่าใดเฮาซื้อกันไป
ครับผม
แม่นว่าถึงไปขายงัวขายควาย
ครับ
มันก็สิเป็นทุกข์เป็นของบ่เอา คำมันออกมันก็ออกเลยล่ะเลขพอน่ะ
ครับผม
เฮ็ดจังได๋ก็ได้อยู่
อืม
นะ
ครับผม
ที่มามื้อนี้พ่อก็ได้มาจัดมาแต่งได้มาสรุปให้แล้ว
เนี่ยครับ